ไม่เจอกับตัวไม่รู้จริงๆว่าดราม่าแพรวพราวมันจะหนักขนาดนี้ ไม่เจอกับตัวคงไม่รู้ว่าโอ้โห ถึงขั้นประสาทเลยจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงทางผู้จัดอีกเช่นเคยค่ะ ต้องบอกเลยว่าผู้จัดงานท่านนี้ หลังจากที่เอาแพรวพราวแสงทองมาเนี่ย โอ้โห ทุกคนโพสต์ยาวบ่อยมากๆนะคะ ล่าสุดก็ออกมาโพสต์ถึงแพรวพราวแสงทอง ในเรื่องดราม่าที่มันไม่จบไม่สิ้นสักทีค่ะ แล้วออกมาส่งกำลังใจไปทางแพรวพราวแสงทองด้วยเช่นกันค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเริ่มอ่านโพสต์เลยนะคะ โพสต์เนี่ยมันเริ่มจากโพสต์ของทางดีเจศักดิ์ใน1วันที่ผ่านมาค่ะดีเจศักดิ์เดนมาร์กเป็นคนที่นำแพรวพราวแสงทองไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กนะคะทุกคนดีเจศักดิ์บอกว่าช่วงนี้ดราม่าก็ยังไม่จบ ล่าสุดมีเจ้าภาพจากประเทศหนึ่งโทรมาคุย บอกว่าโดนหางเลขไปด้วย เพราะเคยพาศักดิ์ไปจัดทัวร์คอนเสิร์ตเป็นดีเจ อยากทราบว่าไปกดดันเจ้าภาพเขาทำไมนะคะ ถ้ามีอะไรให้มาลงที่ศักดิ์คนเดียว คนอื่นเขาไม่เกี่ยว ย้อนความก่อนว่าทำไมดีเจศักดิ์ถึงมีดราม่าดีเจศักดิ์หลังจากที่นำแพรวพราวมาโดนลุมสาบเช่นเดียวกันค่ะทุกคนไม่วายเลยนะคะ ใครใกล้แพรวพราวนี่โดนไปหมด เรื่องที่ศักดิ์พาแพรวพราวมาเล่นคอนเสิร์ตที่เดนมาร์กและดูแลน้องกับทีมงานอย่างเต็มที่มันผิดตรงไหนนี่คือการตั้งคำถามค่ะ แล้วยังบอกต่ออีกว่าน้องเขาเป็นคนน่ารักนิสัยดีจริงๆ หรือถ้าใครได้มาสัมผัสกับตัวน้องจริงๆ จะเข้าใจเลยว่าน้องไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนพูด วงเล็บศักดิ์แยกเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องงาน เขากับฉันดีกันก็กลายเป็นว่าเรานั้นดีกัน เธอดีกับฉัน ฉันดีกับเธอประมาณนี้นะคะ น้องเขาไปเยี่ยวใส่หม้อข้าวใครหรือ ถ้าเรื่องส่วนตัวเนี่ยศักดิ์ขอไม่ยุ่งอยู่แล้ว แต่ถ้าพูดถึงเรื่องงานศักดิ์มีหน้าที่ดูแลศิลปิน ฉันจะทิ้งทิ้งขว้างๆเขาได้ยังไง เพราะฉันได้รับมอบหมายมาให้ดูแลเขาอ่ะ ทุกคนเข้าใจไหม ต้องแยกให้ออกนะทุกคน แล้วก็บอกว่าเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัว เรื่องงานก็คือเรื่องงานค่ะยังบอกต่ออีกว่าแรกๆศักดิ์เนี่ยก็เฉยๆมากๆกับดราม่านี้ พอเข้าใจว่าทุกคนมีมุมมองเป็นของตัวเอง แต่พอมาเจอกับตัวเองถึงเข้าใจน้องแพรวพราวนะคะ ทุกคน ถ้าไม่เจอกับตัวไม่รู้ค่ะ แล้วก็บอกว่าและขอยกย่องว่าน้องแพรวพราวเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากๆ ฉันเนี่ยกำลังเจอนะตอนนี้ว่าหนักแล้วแต่น้องเขาเจอมาหนักกว่าฉันเป็นร้อยเท่าพันเท่า สุดท้ายนี้การที่เป็นดีเจหรือการจัดคอนเสิร์ตของศักดิ์เนี่ยมันจะร่วงนะคะ มันจะร่วงลงเพราะว่าเอาแพรวพราวมาเนี่ย ก็ยอมให้มันร่วงไปเลย พูดตรงๆ ถึงไม่ต้องทำงานฉันก็อยู่ได้ ต่อมามีการออกมาโพสต์อีกหนึ่งโพสต์นะคะทุกโพสต์ที่ออกมาขอบคุณทางแพรวพราวแสงทองจากใจจากการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้มีการออกมาพูดแล้วว่าไม่คิดว่าจะปังขนาดนี้ ล่าสุดมีการออกมาร่ายยาวอีกนะคะ เดี๋ยวต้องขออภัยด้วยถ้ามีการอ่านผิดใดๆในคลิปนี้เนาะ คือทางดีเจศักดิ์บอกว่าขอบคุณจากใจดีเจศักดิ์เดนมาร์กงานคอนเสิร์ตแพรวพราวแสงทอง ดวงตาคงทองแล้วก็วินเนอร์แสงทอง พร้อมด้วยแขกรับเชิญคูเตอร์นะคะทุกคนแล้วก็น้องบัวสอนได้ผ่านอย่างอบอุ่นและก็เต็มไปด้วยความประทับใจ ขอบคุณทีมงานศิลปินทุกท่านโดยเฉพาะพี่ไก่ที่นำพาศิลปินมามอบความสุขและความคิดถึงบ้านให้กับพวกเราทุกคนค่ะ ขอบคุณน้องแพรวพราวแสงทอง น้องวินเนอร์คูเตอร์ที่น่ารักและเป็นกันเองมากๆ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ และเสียงหัวเราะที่ยังคงดังก้องอยู่ในใจ ขอพูดอีกครั้งครับน้องๆทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็บอกต่ออีกว่างานครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามที่ FC หลายคนรอคอยในฐานะเจ้าภาพ ศักดิ์ แล้วก็ดีเจ จากโกบเหรอทุกคน ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและช่วยเหลืออย่างเป็นทางการอยากให้มันออกมายอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็บอกอีกว่า ขอบคุณคู่มั่นและคู่ชีวิตของทางดีเจศักดิ์ที่อยู่เคียงข้างเสมอ เป็นกำลังใจสำคัญที่สุดรวมถึงช่วยจัดการเอกสารสถานที่ตลอดจนรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้งานราบรื่น ขอบคุณพี่เรียวจากร้านอาหารนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นสปอนเซอร์หลักที่คอยอยู่เบื้องหลังสนับสนุนศักดิ์มาโดยตลอดที่ผ่านมาค่ะ ขอบคุณพี่ปิ๊กอาเจียนะคะ ทุกคน จาก ลูนาบานะคะลูน่าบานะคะ ที่เป็นทั้งสปอนเซอร์แล้วก็ เป็นคนที่ช่วยตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ทุกคนขอบคุณร้านอาหารทุกร้านนะคะ ขอบคุณพี่แสงพี่หมูที่ช่วยดูแลการขายบัตรนะคะ ทุกคนแล้วก็ขอบคุณพี่มิ้นสำหรับการปรึกษาทุกอย่างเกี่ยวกับการซื้อโต๊ะจองโต๊ะ VIP ต่างๆ นานา ทุกคนก็เป็นการออกมาขอบคุณน้ำใจคนไทยด้วยสำหรับอาหารกลางวันอาหารไทยในงานนี้ รวมถึงแม่ค้าพ่อค้าทุกคนนะคะ ที่นำอาหารอร่อยๆมาจำหน่ายให้กับทุกคนในงานได้อิ่มกัน ด้วยรักและขอบคุณจากใจดีเจศักดิ์เดนมาร์กค่ะทุกคน คือก็เป็นอีกหนึ่งบทความที่หลายๆคนเห็นแล้วก็ปลื้มใจมากๆค่ะทุกคน คือแพรวพราวเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไปสร้างมิตรภาพดีๆให้กับดีเจเลยนะคะ แม้ว่าจะเจอดราม่าหนักแค่ไหน แต่ดีเจก็คือไม่ลืมความสุขรอยยิ้มที่แพรวพราวแสงทองไปมอบให้ถึงเดนมาร์กค่ะ บอกได้เลยว่าเป็นดราม่าที่สร้างมิตรภาพให้กันได้ดีมากๆ แล้วก็ดีเจศักดิ์เนี่ยไม่เคยโทษแพรวพราวเลยว่าจ้างไปเจอแต่ดราม่าจ้างไปเจอแต่ปัญหานะคะ ทุกคนแต่กลับกลายเป็นว่าออกมาส่งกำลังใจให้ทางแพรวพราวแสงทอง เยอะมากๆแล้วก็บ่อยหลายโพสต์แล้วจากที่แอดมินเห็นมาก็ชื่นใจไปกับทางแพรวพราวด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นห่วงว่าดีเจจะกล้าเอาแพรวพราวไปอีกไหม ครั้งนี้นะคะจากความคิดเองน่าจะเอาไปอีกนะคะเพราะว่าผลตอบรับมันดีในเรื่องกระแสโซเชียล1แหละ2ในเรื่องบัตรที่ได้มีการเสริมโต๊ะจองโต๊ะขึ้นมา3ในเรื่องมิตรภาพดีๆค่ะ4ดีเจศักดิ์ก็ได้แบบว่าคนรู้จักแล้วก็ FC แพรวพราวแสงทองเนี่ยไปติดตามดีเจศักดิ์เยอะมากๆเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าในตรงนี้เนาะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะคะ FC หลายๆคนก็เข้ามาส่งกำลังใจไปทางดีเจศักดิ์เยอะเช่นเดียวกันนะคะทุกคนให้กำลังใจสิ่งที่แพรวพราวเจอเนี่ยมันหนักมากจริงๆและเหมือนที่คุณศักดิ์พูดไม่เจอกับตัวคงไม่มีทางรู้เลยกับสิ่งที่ไปกดดันให้คนอื่นที่ไปร่วมงานกับแพรวพราวเนี่ยหรือเป็นเพื่อนกับแพรวพราวโดนนะคะทุกคนไม่เว้นแม้แต่คนเดียวเลยนะสาวเนยติดตามมาเนี่ยใครที่ใกล้แพรวพราวแสงทองเนี่ยโดนหมด พี่ป้านะอาแฟนพี่น้อง FC เพจข่าว คนจ้างงานนะคะแม้แต่รายการที่จ้างไปก็โดนเช่นเดียวกันค่ะไม่ทราบเหมือนกันว่าจะกัดกันอะไรขนาดนี้นะคะก็ต้องแยกย้ายกันทำมาหากินบ้างนับวันคนที่ว่าให้เขานี่ยิ่งแก่ไปแก่ไปแก่ไปทุกวันจะมาตามด่าคนอื่นจนแก่ไม่ได้นะคะทุกคนมันเป็นบาปนะคะเขา ในส่วนของแพรวพราวถ้าเขามีบาปของเขาในเรื่องของเขาอันนั้นเขาก็รับไปแต่เราเนี่ยอย่าไปด่าเขาเราจะเป็นบาปเองนะเนี่ยจะเข้าพรรษาแล้วคนแก่ทั้งหลายนะคะไปจำศีลค่ะถือศีล8ศีล5นะคะเพื่อจะมีความคิดที่แบบว่าอุ้ยฉันชอบใครฉันก็สนับสนุนคนนั้นฉันรักใครฉันก็สนับสนุนคนนั้นไม่ใช่ว่าฉันชอบคนนั้นแล้วฉันจะมากัดคนนี้อันนี้มันก็ไม่น่ารักเหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ